สวัสดีครับ Rocket Sound นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการติดตั้งเครื่องเสียงในรถ Toyota Yaris นะครับผม ระบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นงบราคาประหยัดเลยนะครับ มีทั้งลำโพงหน้า ลำโพงหลัง แล้วก็ซับหลุมยางอะไหล่ แล้วก็มีแผ่นแดมด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นคันที่งบราคาประหยัดจริงๆครับ จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้างานจริงเลยนะครับ ที่ช่างของเรานี่กำลังติดตั้งเลยให้ดูก่อนเลยว่านี่กำลังแดมเก็บทุกซอกทุกมุมกว่าจะเรียบกว่าจะเข้ามุมเห็นไหมครับ มันจะเป็น curve ออกมาเลย เดี๋ยวเราพาไปดูลำโพงเดิมกับลำโพงใหม่เปรียบเทียบกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม และนี่ก็คือลำโพงเก่าของรถ Toyota Yaris คันนี้นะครับผม คือคุณลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะอัปเกรดเสียงให้มันทรงพลังมากขึ้น ซึ่งลำโพงติดรถเดิมของลูกค้าเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ว่าคุณลูกค้ายังอยากได้การอัปเกรดการฟังเพลงที่ดีขึ้นไปอีกครับผม ให้ทุกการเดินทางของคุณลูกค้าเนี่ย smooth สนุก แล้วก็ความบันเทิงครบครันมากขึ้นครับ ในเมื่อลำโพงเราดีขึ้นการฟังเพลงเราก็จะสนุกขึ้นด้วยครับผม อันนี้คือลำโพงเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดลำโพงใหม่เลย เหมือน unbox เลย เวลาเปิดของใหม่เนี่ยมันรู้สึกดีนะ ปึ๊บ นี่ครับ โอ้โหใหม่แกะกล่องของแท้ ลำโพงที่ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดนะครับผมจะเป็นของ Prism CS-169 นะครับผม นี่ใหม่แกะกล่อง นี่ครับทุกคนสวยมาก การสัมผัสก็ดีมาก รู้สึกเลยว่ามันแน่นขึ้น นี่กลวยลำโพงเนี่ยจะมีความหนาแน่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลองเปรียบเทียบกันนะครับ นี่ อันนี้เป็นลำโพงเก่านะครับ และด้านนี้เป็นลำโพงใหม่ครับ นี่ชัดๆชัดๆช้าๆ เปรียบเทียบให้ดูเลยครับ ทั้งวัสดุทั้งต่างๆ นี่ รายละเอียดลำโพงเนี่ยต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญมาเลยครับว่ามันดีต่างกันยังไง เชิญพี่โต้งเลยครับผม นี่ผมยกไมค์ผมให้เลย <laughs> อ่ะพี่โต้ง
สวัสดีครับ
เจ้าลำโพงเก่ากับลำโพงใหม่ของคุณลูกค้าเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
คือหนึ่งเลยที่มีความแตกต่างก็คือโครงสร้างกับขนาดของแม่เหล็ก ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับใช่ครับ
แม่เหล็กคืออันนี้ครับพี่โต้ง
อันนี้คือแม่เหล็กที่จะให้ประสิทธิภาพของลำโพงที่ดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับแม่เหล็กด้วย แล้วก็โครงสร้างที่มีความแข็งแรงแตกต่างกันด้วย
ไซส์มัน ต่างกันเลยอ่ะพี่โต้งดูดิหลายมิลเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ และในส่วนที่มองไม่เห็นก็คือพวก voice coil ของลำโพง OEM กับลำโพงที่เราใส่ใหม่เนี่ยก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันขดลวดที่มีความแตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นลำโพงใหม่เนี่ยเสียงดีขึ้นแน่นอนไหม
ดีขึ้นแน่นอน รูปแบบของโครงสร้างก็เห็นได้ชัดแล้วและถ้าเสียงเนี่ยก็จะมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเช่นกัน คือความแตกต่างที่ดีขึ้นในส่วนของลำโพงรุ่นใหม่เนี่ยเราจะได้รายละเอียดของดนตรีที่ออกมาครบถ้วนกว่าลำโพงที่มากับตัวรถ
character ครับ
นะครับ รายละเอียดดนตรีที่ไม่ได้ยินจากลำโพง standard เนี่ยก็จะออกมาจากลำโพงใหม่ที่เราใส่เข้าไปได้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนกว่า
แล้วเจ้าตัวนี้ก็เป็นลำโพงแยกชิ้นด้วย นี่เป็น tweeter ของเขาครับ
จะ tweeter ก็คือจะให้ความถี่ย่านเสียงสูงที่จะออกที่ตัวลำโพงเล็กๆเนี่ย tweeter เนี่ยนะครับส่วนย่านเสียงกลาง เสียงกลางต่ำก็จะออกที่ลำโพง6นิ้วครึ่งตัวนี้
ใครชอบฟังเพลงเนี่ยต้องมาหาพี่โต้งเลยนะครับ
ได้เลยครับเรียนเชิญครับ
แล้วเราก็มาต่อที่ลำโพงชุดหลังนะครับผมเป็นของ Prism CS-162 นะครับผมลำโพงหน้าจะเป็น CS-169 ก็ต้องมี CS-162 ครับเป็นของคู่กันเลยเจ้า 2 ตัวนี้ ข้อดีของลำโพงรวมชิ้นเนี่ยก็คือเราไม่ต้องไปเจาะตัวประตูของรถครับเพื่อติดตั้งเสียงสูงเข้าไปหรือ tweeter นั่นเองครับหรือว่าสำหรับรถที่ไม่ได้มีช่องติดตั้ง tweeter มาให้อยู่แล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็จะจบเลยครับสามารถถอดลำโพงเดิมออกมาแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปได้เลยครับอีกข้อดีหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือเขาจะให้ย่านเสียงที่ครบเหมือนกับตัวลำโพงแยกชิ้นเลยครับ CS 162 ครับเป็นลำโพงรวมชิ้นนะครับผม ติดตั้งเป็นชุดหลัง อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ นี่ตัวเสียงสูงเขาก็จะอยู่นี่ครับ นี่แล้วก็จะมีกรวยมีแม่เหล็กที่มีขนาดใหญ่นะครับผมทำให้เสียงเนี่ยหนาแน่นครับผมตัวนี้ก็เป็นเซ็ตรถครอบครัวที่คุ้มค่าราคาประหยัดนะครับผมนี่จบเลยใน1ตัวไม่ต้องไปเจาะประตูรถเพื่อเอาเสียงสูงไปไว้ด้วยนี่รวมชิ้นครับนี่ แล้วมาต่อกันด้วยที่ด้านหลังนะครับกับนี่เลยซับหลุมยางอะไหล่นะครับผมเป็นของ Prism SQ852 Pro นะครับผมและเราก็จะนำไปใส่บริเวณที่เป็นตัวหลุมยางอะไหล่ของรถนะครับซึ่งตอนนี้เราแดมอยู่ครับเดี๋ยวพามาดูกันฮะนี่พี่อ้วนกำลังแดมเลยนี่การแดมนี่ก็เพื่อเป็นการสร้างห้องลำโพงให้กับตัวซับของเราด้วยนะครับให้ไม่มีการรั่วไหลของอากาศนะครับทำให้เสียงเนี่ยมัน surround อยู่ในหลุมซับยางอะไหล่ของเราแล้วมันแบบอึบอึบอึบออกมาเลยครับผมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเซตนะครับผมที่เป็นงบราคาประหยัดรถครอบครัวนะครับผมกับชุดนี้เลยครับผมลำโพงหน้าเป็น CS 169 นะครับผมของ Prism แล้วก็คู่หลังเป็นลำโพงรวมชิ้นเป็น CS 162 นะครับผมซับหลุมยางอะไหล่นะครับเป็นของ SQ 852 Pro นะครับผมแล้วก็มีแดมด้วยถือว่าคันนี้นี่ครบครันในงบราคาประหยัดจริงๆครับถ้าสนใจติดต่อช่องทางด้านล่างนี้นะครับผมหรือจะโทรที่ 02-792-9999 นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษก36 ครับหาง่ายมากติดถนนใหญ่เลยนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ